ค่ำคืนอากาศเย็นในรัฐวอชิงตันหิมะตกบางๆบนถนนเรียบยาวแสงไฟริมทางดูสลัวเหมือนเมืองทั้งเมืองกำลังหลับไหลบ้านไม้สองชั้นใกล้ป่าลึกดูเงียบเหงาแต่ในความเงียบนั้นแสงไฟสีส้มจากเตาไฟยังคงเต้นไหวอยู่เหมือนหัวใจอุ่นๆที่ยังตื่นขึ้น และที่หน้าเตานั้นเอลิน่านั่งกอดขาคู่น้อยบนโซฟาเก่าผ้าห่มผืนหนาคลุมตัวหลวมๆหญิงวัย 46 ปีผู้ใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายหลังการหย่าร้างเธออยู่คนเดียวกับสุนัขตัวเดียวที่เธอรักยิ่งกว่าอะไรทั้งหมดสุนัขพันธุ์โกลเด้นรีทรีฟเวอร์ชื่อโบ โบคือครอบครัวเดียวของเธอ รอยยิ้มเดียวของเธอ เพื่อนที่ไม่เคยทิ้ง คืนนี้เหมือนทุกคืนเธอชงโกโก้ร้อนนั่งอ่านหนังสือและลูบขนนุ่มของโบที่หนุนตักอย่างไว้ใจความเงียบมีแค่เสียงไม้แตกจากไฟและเสียงลมพัดผ่านกระจกหน้าต่างเป็นระยะ แต่เมื่อเวลาใกล้เที่ยงคืนทุกอย่างก็เริ่มเปลี่ยนไป จู่ๆโบเงยหน้าขึ้นช้าๆ หูตั้ง หางหุบแนบตัว มันขู่ในลำคอเบาๆ เสียงที่เธอแทบไม่เคยได้ยินเลยจากมัน เอลิน่าชะงักทันทีหัวใจเต้นแรงขึ้นอย่างไม่มีเหตุผลโบไม่ใช่หมาที่ตกใจง่ายตลอด 5 ปีที่ผ่านมาเธอไม่เคยเห็นมันแสดงท่าทีกลัวหรือระวังแบบนี้เลย เธอวางแก้วโกโก้ลงอย่างแผ่วเบาลุกขึ้นและเดินไปช้าๆตามสายตาของโบที่จับจ้องไปยังหน้าต่างด้านหลังบ้าน หน้าต่างที่หันไปทางป่าลึก ที่มืดจนไม่มีแสงใดส่องถึง บรรยากาศเงียบกริบ แม้แต่ไฟในเตาก็ดูเหมือนจะเบาลง เธอขยับผ้าม่านออกเพียงเล็กน้อย แล้วแสงจันทร์จางๆก็เผยให้เห็นเงาของใครบางคนยืนอยู่ในความมืดนั้น สูง นิ่ง เหมือนกำลังมองเข้ามาในบ้าน โบเห่าเสียงดังราวกับคำเตือน เอลิน่ารู้สึกเหมือนเลือดไหลลงสู่ปลายเท้าหัวใจเธอเต้นแรงเหมือนจะฉีกออกจากอกมือของเธอสั่นแต่ร่างกายกลับขยับเองโดยไม่ทันคิดเธอคว้าฟืนท่อนหนึ่งข้างเตาไฟแน่น ใครอยู่ตรงนั้น เธอตะโกนออกไปเสียงสั่นเล็กน้อย แต่เงานั้นไม่ตอบ ไม่ขยับ แค่ยืนจ้องอยู่เงียบๆ ลมหายใจของเอลิน่ากลายเป็นไอสีขาวเธอรู้สึกได้ว่าคืนนี้ไม่เหมือนคืนไหนที่ผ่านมาความปลอดภัยที่เธอเคยมีเหมือนกำลังถูกดึงออกไปทีละนิด โบยืนข้างเธออย่างพร้อมปกป้อง แต่ความกลัวในดวงตามันไม่เคยรุนแรงเท่าครั้งนี้ เธอไม่รู้เลยว่าเพียงไม่กี่นาทีต่อจากนี้ ชีวิตที่สงบของเธอจะหายไป และความลับที่ถูกเก็บซ่อนใต้ความมืดจะเริ่มเผยออกมาทีละชั้น คืนนี้ จะเป็นคืนที่เปลี่ยนทั้งชีวิตของเธอ และสุนัขของเธอ ไปตลอดกาล เอลิน่าหยิบไฟฉายจากลิ้นชักในห้องครัวมือเธอยังสั่นอยู่เล็กน้อยแม้จะบอกตัวเองว่าอาจเป็นแค่คนผ่านทางหรือแค่สายลมหลอกตาแต่บางอย่างในอกกลับบอกว่าไม่ใช่เรื่องธรรมดา เธอเปิดประตูลงเฉลียงหน้าเดินไปดูรอบบ้านอย่างระมัดระวังไฟฉายส่องผ่านกองหิมะสีขาวที่ดูสะอาดและสวยงามอย่างไม่น่าไว้ใจ แต่เมื่อแสงไฟฉายสะท้อนหน้าต่างบานหลังที่เธอเห็นเงาคืนก่อนเงาที่ควรอยู่ตรงนั้นกลับหายไป ไม่มีเงาคน ไม่มีร่องรอย ราวกับไม่เคยมีอะไรเกิดขึ้นเลย เอลิน่าถอนหายใจลึกๆพยายามกล่อมตัวเองให้เชื่อว่าเธอคิดไปเอง บางทีเราเหนื่อยเกินไป บางทีแค่จินตนาการ แต่เสียงขู่ของโบเมื่อคืนยังดังก้องอยู่ในหัวเธอรู้จักสุนัขของตัวเองดีกว่าใครโบไม่เคยกลัวสิ่งที่ไม่มีตัวตน เมื่อเธอเดินกลับเข้าไปในบ้านโบกลับไม่สงบเหมือนปกติมันเดินวนไม่หยุดเสียงเล็บกระทบพื้นไม้ดังเป็นจังหวะเหมือนสัญญาณเตือนภัยมันวิ่งไปที่ประตูหลังบ้านแล้วเห่าเสียงต่ำร่างกายตั้งตรงเหมือนพร้อมพุ่งออกไปข้างนอกทุกวินาที เหมือนมันกำลังพูดว่า มีบางอย่างอยู่ข้างนอกจริงๆ เอลิน่าลูบหัวมันเบาๆแต่เธอเองก็เริ่มเชื่อในสิ่งเดียวกับโบแล้ว ความกลัวค่อยๆคลานเข้ามาในหัวใจเหมือนเถาวัลย์ดำๆที่รัดแน่นขึ้นเรื่อยๆรุ่งเช้าแสงแดดสาดเข้ามาทางหน้าต่างเหมือนทุกวันแต่ความรู้สึกสบายกลับไม่เหมือนเดิมเอลิน่าลุกขึ้นมาเปิดประตูบ้านและนั่นคือสิ่งที่ทำให้หัวใจเธอแทบหยุดเต้น รอยเท้าบนหิมะสีขาวนวล รอยเท้าที่ชัดเจน เริ่มจากป่า เดินเป็นแนวตรงเข้ามาที่บ้านของเธอ และหยุดตรงประตูหลังพอดี ไม่มีรอยเดินกลับออกไป เหมือนคนคนนั้นยืนอยู่ตรงนั้นนานมากนานจนพอใจแล้วจึงหายไปในความมืด หัวไหล่เอลิน่าสั่นแม้จะยืนอยู่ท่ามกลางแสงแดดเธอกลั้นหายใจขณะก้มลงมองรอยเท้าคิดซ้ำแล้วซ้ำเล่าว่า เมื่อคืนมีคนมาถึงประตูเธอจริงๆ ใคร มาทำไม และที่สำคัญที่สุดตอนนี้เขาอยู่ที่ไหน เธอเดินไปถามเพื่อนบ้านคนสนิทชื่อนีน่าหญิงอายุใกล้เคียงกันที่อาศัยใกล้ป่าฝั่งตรงข้ามนีน่าทำหน้าตื่นทันทีที่ได้ยินเรื่องรอยเท้า เอลิน่าช่วงนี้ในย่านเรามีคนแปลกหน้าป้วนเปี้ยน มีข่าวลือว่าเขาอาจหนีคดีมาจากอีกเมืองหนึ่ง อย่าออกไปตอนกลางคืนคนเดียวเด็ดขาดนะ บางคนบอกเขาบ้าคลั่ง บางคนว่าอันตราย บางคนเล่าว่าเห็นเงาดำเดินวนแถวบ้านตอนตี 2คำเตือนยิ่งทำให้ใจเอลิน่าหนักเธอมองกลับมาที่บ้านของตัวเองเหมือนมองที่หลุมพรางที่เธอต้องกลับไปอยู่ในคืนนี้บ้านที่เคยอบอุ่นกลับกลายเป็นที่ที่เต็มไปด้วยคำถามและความไม่แน่นอน เธอก้าวเข้าบ้านโบรีบเดินเข้ามาใกล้เหมือนรู้ว่าเธอกำลังกังวล เธอย่อตัวลงกอดมันแน่น มันคือสิ่งเดียวที่ทำให้เธอรู้สึกปลอดภัย มันคือสายตาที่บอกว่าเธอไม่ได้อยู่คนเดียว แต่ความคิดไม่หยุดถามในหัว เงานั้นคือใคร หรือไม่ใช่คนด้วยซ้ำ ถ้ามันไม่ต้องการทำร้าย ทำไมต้องมาถึงประตูกลางดึก และที่น่ากลัวที่สุด มันจะกลับมาไหมคืนนี้ ความเงียบเริ่มกัดกินหัวใจเอลิน่า และนี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้น คืนที่สองมาถึงเร็วเกินไปสำหรับหัวใจของเอลิน่า เธอหวังไว้ลึกๆว่าทุกอย่างจะจางหายไปเหมือนฝันร้ายแต่โลกมักไม่ใจดีเท่าที่เธอคิด ลมพัดกระทบกระจกเป็นช่วงๆเหมือนใครกำลังเคาะเบาๆจากด้านนอก แต่ยังไม่ทันที่เธอจะตั้งสติ ตึกตึกตึก เสียงเคาะประตูจริงดังขึ้น ช้าเป็นจังหวะ เหมือนคนที่มั่นใจและไม่รีบร้อน เสียงนั้นไม่ได้ดังมาก แต่ดังพอให้เลือดเธอเย็นวาบ หัวใจเต้นถี่เหมือนวิ่งในความมืด โบเห่าลั่นอย่างบ้าคลั่งขนลุกชันตั้งทั่วแผงหลังมันวิ่งพุ่งไปยืนขวางประตูราวกับพร้อมสู้กับสิ่งที่อยู่ด้านนอก ตอนนั้นเองเอลิน่ารู้ว่าเธอไม่ได้คิดไปเอง มีคนหรือบางอย่างอยู่ที่นั่นจริงๆ มือเธอสั่นเมื่อหยิบโทรศัพท์ขึ้นมา ปลายนิ้วกดถึงเลข9แล้ว แต่ก่อนที่ปลายนิ้วจะสัมผัสหนึ่ง เธอเห็นมันซองจดหมายสีเหลืองถูกสอดเข้ามาใต้ประตู เธอชะงัก ความเงียบเข้าครอบทั้งห้อง เสียงฝีเท้าเบาๆเหมือนคนเดินจากไปบนหิมะด้านนอก ทิ้งไว้แค่ซองจดหมายกับหัวใจเต้นแรงของเธอ เอลิน่าค่อยๆเดินเข้าไปหยิบมันอย่างระแวดระวัง ปลายนิ้วสัมผัสได้ถึงความชื้นเหมือนซองเพิ่งผ่านหิมะมาไม่นาน ลายมือบนหน้าซองสั่นไหวไม่เป็นระเบียบ ตัวหนังสือเพียงประโยคเดียว ฉันต้องการความช่วยเหลือ ไม่มีชื่อผู้ส่งไม่มีที่อยู่ไม่มีคำอธิบาย มีเพียงคราบโคลนเลอะที่มุมซองและเมื่อเธอก้มดูพื้น มีรอยนิ้วเปื้อนโคลนอยู่ตรงใต้ประตูจริงๆ หัวใจเอลิน่าตกลงไปเหมือนถูกดึงลงก้นเหว มันคือคนเดิมหรือไม่ คนที่ยืนในเงาคืนนั้น เขาต้องการความช่วยเหลือจากใคร และทำไมต้องเป็นเธอ โบยังไม่หยุดคำรามเสียงมันต่ำและสั่นเหมือนรับรู้ภัยที่มนุษย์มองไม่เห็น เอลิน่าจับปลอกคอมันไว้เหมือนเพื่อขอความกล้าเพิ่มเติมจากเพื่อนหนึ่งเดียวในบ้านหลังนี้ เธอเดินไปที่โต๊ะลังเลอยู่หลายวินาที โทรหาตำรวจหรือเปิดจดหมาย ความเมตตาในตัวเธอบอกให้ดูมัน แต่ความกลัวกลับบอกว่าอย่า สุดท้ายเธอตัดสินใจซ่อนซองนั้นไว้ในลิ้นชัก ไม่ใช่เพราะเธอไม่สนใจ แต่เพราะเธอไม่รู้ว่าคำว่า ช่วยเหลือ หมายถึงอะไร มันอาจเป็นคนพบเธอเป็นเหยื่อที่ง่ายต่อการหลอกล่อก็ได้ เธอต้องคิดให้รอบคอบกว่านี้ เธออยู่ลำพัง และไม่มีใครรู้ว่าเธอกำลังเผชิญอะไร คืนนี้โบไม่ยอมนอนเลย มันนั่งเฝ้าหน้าประตูเหมือนทหารยามที่รู้ว่าสงครามยังไม่จบ ทุกครั้งที่หิมะกองพัดผ่านประตูแขนขาเล็กๆของมันตึงราวกับรอเสียงเคาะที่อาจดังขึ้นอีก เอลิน่ามองสุนัขของเธอ กลืนความกลัวลงคออย่างยากเย็น และรู้ในใจว่า นี่ไม่ใช่แค่จดหมายใบหนึ่ง มันคือการเริ่มต้นของบางสิ่ง บางสิ่งที่กำลังคืบคลานเข้ามาในชีวิตเธอ อย่างเงียบแต่น่ากลัว และคืนนี้ เรื่องนี้จะไม่จบง่ายๆ ไม่ใช่สำหรับเธอ ไม่ใช่สำหรับโบ ไม่ใช่อีกต่อไป 2 คืนแห่งความกลัวผ่านไปช้าๆ ราวกับเข็มนาฬิกากัดกินสติของเอลิน่าทีละน้อย แต่เช้าวันนี้ทุกอย่างกลับเริ่มเปลี่ยนทิศทาง โบเห่าเบาๆอยู่หน้าเตาผิงตั้งแต่ฟ้ายังไม่สว่างดีมันเดินวนแล้ววิ่งกลับมาที่เธอคาบกระดุมที่หลุดจากเสื้อเก่าตัวหนึ่งของเธอในปากจากนั้นก็วิ่งไปที่ประตูอย่างชัดเจนเหมือนพยายามบอกให้เธอออกไป เอลิน่านั่งอยู่ที่โต๊ะอาหารจิบกาแฟไปเพียง2 คำก็รู้สึกว่าลมหายใจไม่เป็นของตัวเองเธอไม่มั่นใจว่าการตามมันออกไปเป็นความคิดที่ดีหรือไม่แต่สายตาของโบเต็มไปด้วยความตั้งใจเหมือนต้องการให้เธอเห็นอะไรสักอย่างจริงๆมันรู้บางอย่างที่เราไม่รู้ใช่ไหม เธอสวมเสื้อโค้ทผูกผ้าพันคอให้แน่นแล้วจูงสายให้โบนำทาง ลมหิมะพัดแรงจนใบหน้าเธอชา เสียงกรอบแกรบของกิ่งไม้แห้งดังเป็นจังหวะกับทุกก้าวที่เดิน โบไม่หยุดไม่ลังเลมันมุ่งหน้าเข้าป่าลึกๆกว่าที่เธอเคยเดินเข้าไป เธอเดินตามเกือบ1 ชั่วโมง ความหนาวค่อยๆแทรกเข้าไปถึงกระดูก แต่ความรู้สึกบางอย่างผลักให้เธอไปต่อ เหมือนการเดินครั้งนี้จะพาเธอไปหาความจริง และแล้วป่าก็เผยความลับของมัน กลางผืนหิมะสีขาวมีกระท่อมไม้หลังเล็กๆตั้งอยู่โดดเดี่ยว ตัวไม้เก่าผุสีลอกเหมือนถูกทิ้งร้างมานาน แต่หน้าประตูกลับเปิดแง้มอยู่เล็กน้อย ราวกับมีคนเพิ่งออกหรือกำลังรอให้ใครเข้าไป กลิ่นควันไฟจางๆลอยออกมา ไม่แรงมากแต่เพียงพอจะบอกว่ามีคนอยู่ที่นี่ไม่นานก่อนหน้า หัวใจเอลิน่ากระแทกอกแรงขึ้น โบยืนคุ้มกันอยู่ตรงหน้าทำเสียงต่ำเหมือนเตือนว่าเธอต้องระวัง แต่เธอรู้ดีเธอต้องเข้าไป เธอยื่นมือไปจับประตู ปลายนิ้วสัมผัสไม้เย็นเยียบราวน้ำแข็ง มือเธอสั่นแต่ยังผลักประตูเข้าไปช้าๆ แอดดด เสียงประตูดังลั่นท่ามกลางความเงียบป่า ด้านในมืดเกือบสนิท มีเพียงแสงเล็กๆจากช่องไม้แตกที่พาดผ่านห้อง ภายในมีเพียงสิ่งเล็กน้อย ผ้าห่มเก่าขาดรุ่ยเหมือนถูกใช้บ่อย จานอาหาร2 ใบวางคว่ำอยู่ข้างเตาผิง และรูปถ่ายใบหนึ่งตั้งบนโต๊ะไม้เก่า เอลิน่าหยิบมันขึ้นมาดู หัวใจแทบจะหยุดเต้น รูปถ่ายเป็นผู้หญิง อายุราว40 กว่า และใบหน้าเหมือนเธอมากจนขนลุก คิ้วรูปหน้าดวงตาเงาของรอยยิ้มบางๆ เหมือนเธอหันหน้าส่องกระจกในช่วงอายุหนึ่งของตัวเอง เธอยืนค้างอยู่กลางห้อง ลมหายใจติดขัด ความจริงที่เคยคิดว่ามีคนแปลกหน้ามองเธอ ตอนนี้เริ่มกลับด้าน บางทีคนคนนั้นอาจไม่ได้มองในฐานะผู้บุกรุก บางทีเขาอาจรู้จักเธอมากกว่าที่คิด เธอค่อยๆมองไปรอบห้อง ประตูด้านหลังมีรอยถูกเปิดบ่อย รองเท้าบูทคู่ใหญ่ชายอยู่ใต้เตียง และบนผนังมีแผนที่เมืองที่เธออยู่ถูกวงกลมสีแดงตรงบ้านของเธออย่างชัดเจน ความคิดแล่นขึ้นอย่างรวดเร็ว นี่คือคนที่มาเคาะประตู นี่คือเจ้าของรอยเท้าคืนนั้น และที่สำคัญที่สุด ทำไมเขามีรูปผู้หญิงหน้าคล้ายเธอ เอลิน่าถอยหลังหนึ่งก้าว โบคำรามต่ำๆ ประตูด้านหลังของกระท่อมกำลังเปิดออกช้าๆ เอลิน่ากลับมาบ้านด้วยหัวใจที่เหมือนถูกบีบแน่น ภาพถ่ายในกระท่อมนั้นเธอห่อใส่กระเป๋าเสื้อโค้ทไว้อย่างระแวดระวัง แม้ความหนาวยังตามมาติดตัวแต่ความจริงที่กำลังเผยตัวทำให้เธอร้อนวูบขึ้นมาในอก บ้านที่เคยเงียบสงบตอนนี้กลับรู้สึกอ้างว้างแปลกประหลาด เธอวางเสื้อโค้ทลงเปิดไฟทุกดวงราวกับความสว่างจะไล่ความกลัวออกไปได้ แต่ไม่มีแสงไหนลบเงาของความลับที่เธอเพิ่งพบได้เลย คืนนั้นเธอหยิบกล่องเก็บรูปเก่าๆของครอบครัวออกมาวางบนโต๊ะไม้ใกล้เตาผิง เธอเปิดมันอย่างช้าๆ กลิ่นความทรงจำลอยออกมาทั้งอบอุ่นทั้งเจ็บปวด เธอหยิบรูปใบหนึ่งขึ้นมา รูปถ่ายเก่าในวันคริสต์มาสเมื่อ10 กว่าปีก่อน เด็กหญิงสองคนยืนกอดกันข้างต้นสน รอยยิ้มสดใสดวงตาเหมือนกันราวกับกระจกสะท้อน เอลิน่าและแอนนา มือเธอสั่นจนรูปแทบหล่น หัวใจเต้นแรงเหมือนกลองศึก เธอยกภาพจากกระท่อมขึ้นเทียบกับรูปในมือใบหน้าเหมือนกันอย่างไม่น่าเชื่อ แม้เวลาจะพาให้เปลี่ยนไปแต่ร่องรอยความเป็นพี่สาวแท้ๆยังชัดเจน แอนนา พี่สาวที่หายตัวไปเมื่อ10 ปีก่อน ตำรวจเคยบอกว่าพบศพแล้ว ครอบครัวถูกบังคับให้เชื่อว่าเธอจากไปแล้วจริงๆ แต่หลักฐานตอนนั้นคลุมเครือ ไม่มีใครเห็นร่างด้วยตา ทุกอย่างปิดลงอย่างรวดเร็วเกินไป แล้วตอนนี้ ภาพนั้นโผล่มานอกป่าหลังเธอเห็นเงาคล้ายคน มีรอยเท้ามาถึงประตู มีจดหมายปริศนา มีคนที่น่าจะเฝ้าดูเธอในระยะไม่กี่ก้าว ถ้าแอนนายังมีชีวิตอยู่จริง ทำไมเธอถึงไม่กลับบ้าน ทำไมต้องซ่อนตัว ทำไมต้องมาในความมืดเท่านั้น หรือว่า พี่สาวของเธอเคยผ่านอะไรโหดร้ายกว่าที่ใครจินตนาการ มากเสียจนไม่อาจกลับมาพูดคุยเหมือนเดิมได้อีก โบเดินเข้ามานั่งข้างๆเธอเงียบแต่จ้องรูปอย่างเข้าใจ มันเหมือนรู้มาตลอดแต่ไม่มีทางพูด ไม่มีเสียงใดเล่าความจริงได้ดีเท่าความเงียบที่กดทับใจเธอในตอนนี้ เอลิน่าหายใจไม่ทั่วท้องความคิดไหลทะลัก ความดีใจที่อาจพบคนที่รักยังมีชีวิตปะปนกับความกลัวเพราะการกลับมาครั้งนี้ไม่ธรรมดา ไม่ใช่การกลับมาแบบคนทั่วไป แต่เป็นการกลับมาแบบเงา แบบคนที่ซ่อนตัวและขอความช่วยเหลือ คืนนี้เธอตัดสินใจอย่างชัดเจน เธอจะตามหาความจริง ไม่ใช่เพราะอยากรู้เท่านั้น แต่เพราะความผูกพันในหัวใจที่ไม่เคยหายไป แต่เธอไม่รู้เลยว่าคำตอบที่กำลังรอเธออยู่ในความมืดนั้น จะเปลี่ยนชีวิตเธอและโบไปตลอดกาลและความจริง ไม่ใช่สิ่งที่จะทำให้ชีวิตสงบลงอีกต่อไป มันจะดึงเธอเข้าสู่เรื่องราวที่ใหญ่กว่าที่เธอคิด ใหญ่เสียจนไม่มีทางถอยหลังได้อีก หิมะยังโปรยลงช้าๆเหมือนท้องฟ้ากำลังกลั้นลมหายใจ เอลิน่าเปิดประตูไว้เพียงครึ่งพร้อมหัวใจที่เต้นแรงจนได้ยินชัดในอก เธอไม่รู้ว่าการตัดสินใจคืนนี้จะเปลี่ยนชีวิตเธอไปตลอดกาลบนขั้นบันไดไม้เย็นเฉียบซองจดหมายที่เธอเขียนตอบกลับยังวางอยู่ ข้อความสั้นๆเพียงไม่กี่คำ ถ้าคุณต้องการความช่วยเหลือกลับมาหาฉัน กลายเป็นสะพานเชื่อมสองชีวิตที่ขาดหายไปนานแสนนาน ไม่ถึงชั่วโมงหลังจากวางจดหมายนั้นลง แกรกแกรก เสียงฝีเท้าบดหิมะเข้ามาใกล้ทุกวินาที โบชั่นคอเงี่ยหูฟังแต่ครั้งนี้มันไม่คำรามไม่เห่าอย่างหวาดระแวงเหมือนก่อน เพียงส่งเสียงครางต่ำๆเหมือนกำลังโหยหาใครบางคน เอลิน่ากลืนน้ำลายก่อนจะเปิดไฟหน้าบ้าน แสงสีเหลืองอ่อนสาดไปบนลานหิมะ และที่ตรงนั้น มีผู้หญิงร่างผอมผมยาวยุ่งพันกันยืนกอดตัวเองเพราะความหนาว ใบหน้าโทรมเหมือนผ่านคืนอันโหดร้ายมานับครั้งไม่ถ้วน แต่ดวงตาคู่นั้นคล้ายกับเธอไม่มีผิด เอลิน่าก้าวออกไปอย่างระแวดระวัง ริมฝีปากสั่นจนต้องประคองลมหายใจให้มั่น คำเพียงคำเดียวหลุดออกมาช้าๆราวเสียงกระซิบ แอนนา ผู้หญิงคนนั้นทรุดลงทันที น้ำตาไหลเหมือนน้ำแข็งที่แตกกระจาย โบวิ่งไปหาเธอไม่ผลักมันออกกลับกอดคอหมาไว้แน่น เหมือนมันคือสิ่งเดียวที่ไม่เคยทอดทิ้งเธอ เอลิน่าเข้าไปประคองร่างที่สั่นเทา กลิ่นเสื้อผ้าเก่าที่เปียกชื้นจากหิมะปะปนกับกลิ่นควันไฟอ่อนๆ เธอไม่รู้ว่าพี่สาวใช้ชีวิตอยู่ที่ไหนผ่านอะไรมาบ้าง แต่ความจริงข้อหนึ่งชัดเจนยิ่งกว่าใดๆ เงาที่คอยมองเธอจากในความมืด ไม่ใช่ภัยไม่ใช่คนแปลกหน้า แต่คือพี่สาวที่เธอคิดว่าตายไปแล้วตลอด10 ปีที่ผ่านมา พวกเธอนั่งอยู่ที่ชานบ้านด้วยกัน ลมหายใจอุ่นปะทะอากาศเย็นจนเป็นไอสีขาว แอนนายังพูดไม่ได้มากนัก ทุกประโยคเหมือนมีบาดแผลซ่อนอยู่ข้างใต้ ฉันไม่ได้ตั้งใจหายไป เสียงเธอแหบแผ่วเหมือนกลัวคำพูดตัวเอง ฉันหนีมา เอลิน่าขมวดคิ้ว หนี หนีจากใคร จากอะไรที่เลวร้ายถึงขนาดนั้น แอนนาไม่ตอบทันที เธอเพียงก้มหน้าลงและหายใจถี่ มือที่เย็นเฉียบกำสาบเสื้อแน่นจนข้อขาว โบหมอบลงข้างเธอเหมือนรู้ว่าความทรงจำกำลังบีบหัวใจแอนนาอย่างรุนแรง เอลิน่าวางมือบนไหล่พี่สาว เธอไม่ถามต่อแค่ให้เวลาให้ความอบอุ่นให้ที่ยืนในโลกใบนี้อีกครั้ง แต่ในเงามืดรอบบ้าน เหมือนยังมีบางสิ่งจับจ้องบางอย่างที่ไม่อยากให้แอนนากลับมา หรือบางคนที่ยังตามหาเธออยู่ คืนนี้ไม่ใช่จุดจบ แต่เริ่มต้นของความจริงที่เจ็บปวดกว่าสิ่งที่ใครคาดคิด เอลิน่ารู้ดีว่าเธอกำลังเดินเข้าสู่ความลับอันอันตราย และเธออาจไม่มีทางย้อนกลับอีกแล้ว ห้องนั่งเล่นมีเพียงเสียงไฟในเตาผิงดังแตกเปรี้ยๆแสงอุ่นส่องไหวบนใบหน้าแอนนาแต่เธอยังสั่น ไม่ใช่เพราะหนาวจากหิมะภายนอก แต่เป็นความหนาวในใจที่ฝังมานานเกือบ10 ปี เอลิน่านั่งข้างเธอใกล้พอให้สัมผัสได้ว่า ร่างกายพี่สาวนั้นบางราวคนที่ต่อสู้กับโลกใบนี้ด้วยตัวคนเดียวมานานเกินไป เธอจับมือแอนนาแน่นมือที่เต็มรอยแผล แต่แอนนายิ่งกำมือกลับแน่นกว่า เหมือนกลัวว่าน้องจะหายไป และแล้วคำสารภาพที่ทั้งโลกของเอลิน่าระอคอยก็ตามมา ฉันไม่ได้ตาย เสียงสั่นจนแทบฟังไม่ออก ตลอด10 ปีฉันอยู่ในป่าไม่ใช่เพราะอยากหายไปแต่เพราะฉันต้องหนี เอลิน่าชะงัก แอนนาก้มหน้าน้ำตาหยดลงบนหลังมือที่แตกร้าวเหมือนกระจก เธอเริ่มเล่า ย้อนกลับไปในคืนที่เธอหายไป เธอหนีออกจากบ้านกับชายคนหนึ่ง คนที่เธอคิดว่ารักเธอ เชื่อใจเขาจนยอมทำตามทุกอย่าง แต่หลังจากนั้นไม่นานเขาก็เปลี่ยน จากคำพูดหวานกลายเป็นคำสั่ง จากอ้อมกอดที่อบอุ่นกลายเป็นกำปั้น เขาขังเธอไว้ไม่ให้ติดต่อใคร จนในคืนหนึ่งเธอแทบไม่รอดชีวิตออกมา ฉันวิ่งไม่มีแม้รองเท้า เธอกระซิบ เลือดเต็มเท้าหิมะบาดผิวเหมือนมีดแต่ฉันต้องไปให้ไกลที่สุดไม่งั้นฉันจะถูกฆ่า เอลิน่าหายใจติดขัดน้ำตาไหลไม่หยุด เธอกอดพี่สาวเหมือนจะปิดแผลทุกอย่าง แต่บางแผลลึกเกินกว่าจะรักษาด้วยคำปลอบโยน แอนนาบอกว่าในป่า เธอสร้างที่หลบซ่อนจากเศษไม้ เก็บอาหารจากกระท่อมร้าง มีเพียงโบที่แอบไปหาเธอเป็นครั้งคราว มันคือเพื่อนเพียงตัวเดียวที่ทำให้เธอไม่ตายเพราะความโดดเดี่ยว ฉันเห็นเธอย้ายเข้ามาเธอยิ้มกับมัน ฉันอยากบอกว่าฉันยังอยู่ เสียงเธอขาดห้วง แต่ฉันกลัวกลัวว่าเขาจะตามกลิ่นฉันมาเจอแล้วทำร้ายเธอเหมือนที่ทำกับฉัน เอลิน่ากอดเธอแน่นขึ้นราวเด็กที่ไม่อยากสูญเสียของรักอีก ไม่เป็นไรแอนนา เธอกระซิบ ตอนนี้ฉันอยู่ตรงนี้แล้วฉันจะปกป้องเธอเอง แต่แอนนาส่ายหัวช้าๆ ใบหน้ามีเงาแห่งความจริงอันโหดร้ายที่ยังไม่ถูกเปิดเผย เอลิน่า เธอไม่เข้าใจ เธอว่า ฉันหนีมาได้แต่เขาไม่เคยหยุดตามหา หัวใจของเอลิน่าหยุดเต้นไปชั่ววินาที โบเงยหน้ามองหน้าต่าง เห่าครั้งเดียวต่ำแหลมและเต็มไปด้วยสัญชาตญาณระวังภัย เหมือนมันรู้ว่ามีบางอย่างกำลังเข้ามาใกล้บ้าน บางอย่างที่ทำให้แอนนาหนีหัวซุกหัวซุนมาทั้งชีวิต เอลิน่ากับแอนนามองตากัน ไม่มีคำพูดแต่ทั้งคู่เข้าใจ ผู้ชายคนนั้นอาจอยู่ไม่ไกลจากบ้านนี้แล้ว เสียงเครื่องยนต์แผดลั่นแหวกความเงียบสงัดของค่ำคืนราวกับฟ้าผ่า ไฟหน้ารถสาดพาดผ่านผนังบ้านไม้เหมือนแสงคมมีด ตัดผ่านความสงบทุกอย่างที่เอลิน่าพยายามรักษามานาน แอนนาชะงักร่างสั่นจนได้ยินเสียงกระดูกกระทบกันเบาๆ เธอเอ่ยออกมาเพียงคำเดียวที่เต็มไปด้วยความหวาดกลัวเกินบรรยาย เขามาแล้ว เอลิน่าบีบมือพี่สาวแน่นกว่าเดิม โบยืนหน้าเตาผิงแผงขนหลังตั้งชันดวงตาจับจ้องไปยังประตู เสียงคำรามต่ำจนพื้นไม้เหมือนสั่นสะเทือน มันไม่ได้กลัว มันพร้อมสู้เพื่อครอบครัว แล้วปัง ประตูถูกเตะเปิดอย่างแรงจนกระแทกผนัง ชายร่างใหญ่ผมยุ่งหนวดเครากรุงรังยืนหอบหายใจ แววตาแดงก่ำเหมือนสัตว์ที่คลุ้มคลั่ง เสียงตะโกนชื่อแอนนาดังก้องไปทั่วห้อง แอนนา ฉันบอกแล้วว่าเธอหนีฉันไม่พ้น แอนนาถอยหลังน้ำตาไหลแต่ก่อนที่ความกลัวจะครอบงำ เสียงคำรามของโบก็ดังก้องขึ้นอีกครั้ง มันพุ่งตัวออกไปโดยไม่ลังเลแม้เสี้ยววินาที การต่อสู้ระหว่างสัตว์ผู้ภักดีกับมนุษย์ที่ถูกความมืดกลืนกิน เกิดขึ้นตรงกลางห้องในพริบตาเดียว เสียงโบเห่าเสียงชายคนนั้นสบถเสียงข้าวของล้มระเนระนาด เอลิน่าคว้าโทรศัพท์ มือสั่นแต่หัวใจมั่นคงกว่าที่เคย เธอกดโทรแจ้งตำรวจน้ำเสียงไม่สั่น ที่นี่บ้านของฉัน ช่วยเราด้วยมีคนบุกเข้ามา แอนนาพยายามดึงเอลิน่าหนี แต่เอลิน่ากลับจับมือพี่แน่นกว่าเดิม 10 ปีที่ผ่านมาเธอสูญเสียไปมากพอแล้ว ครั้งนี้เธอจะยืนสู้ไปพร้อมกับคนที่เธอรัก ประตูหน้าเปิดอีกครั้ง หวังว่าจะไม่ใช่การมาถึงของฝันร้ายครั้งที่สอง เสียงไซเรนสีน้ำเงินแดงกรีดผ่านความมืด ตำรวจวิ่งเข้ามาตะโกนสั่งให้ชายคนนั้นหยุด โบยังคงขวางอยู่หน้าพวกเขาทั้งคู่ ราวกับกำแพงที่ไม่มีวันพังทลาย การจับกุมเกิดขึ้นรวดเร็ว กุญแจมือคล้องข้อมือชายคนนั้นเขาส่งเสียงคำรามสุดท้ายก่อนถูกลากออกไป เสียงประตูรถตำรวจปิดปังหนักแน่นเหมือนการปิดฉากฝันร้าย แอนนาทรุดลงกับพื้น เอลิน่ากอดเทอร์โบเข้ามาแทรกตัวแนบอกทั้งสอง พวกเขากอดกันสามชีวิต เงียบ ราวกับหิมะด้านนอกหยุดตกชั่วขณะเพื่อให้พวกเขาได้หายใจ 10 ปีแห่งการไล่ล่าได้จบลงแล้ว แต่บาดแผลของหัวใจยังต้องการเวลา เอลิน่าลูบหัวโบน้ำตายิ้ม เธอไม่ได้อยู่คนเดียวอีกแล้ว ไม่มีวันแล้ว แอนนาน้ำตาไหลพยักหน้า ไม่ใช่เพราะกลัวแต่เพราะได้รับสิ่งที่เธอรอมาแสนนาน บ้านความรักและคนที่ไม่เคยทอดทิ้ง แต่แม้ทุกอย่างดูเหมือนจะจบลง ภายในใจของทั้งสองพี่น้องยังมีคำถามที่ต้องเผชิญ ต่อจากนี้ชีวิตใหม่จะเริ่มต้นอย่างไร พวกเธอจะเยียวยาอดีตได้จริงหรือ และโบผู้พิทักษ์ในคืนหนาวยาวนานจะคอยเฝ้าดูอย่างไรต่อไป บ้านไม้กลางป่าที่เคยอบอวลไปด้วยความเงียบเหงา วันนี้มีเสียงหัวเราะเสียงช้อนกระทบถ้วย และกลิ่นแพนเค้กหอมหวนลอยอบอุ่นไปทั่วห้องครัว เอลิน่ากับแอนนานั่งหันหน้าเข้าหากันบนโต๊ะไม้เก่า รอยยิ้มค่อยๆกลับมาบนใบหน้าของทั้งคู่ทีละน้อย เหมือนดอกไม้ที่ผลิในฤดูหนาว ช้าแต่สวยงามเหลือเกิน โบนอนขดอยู่หน้ากองไฟ แสงสีส้มสะท้อนบนขนสีทองของมัน หัวใจของผู้มองรู้ได้ทันทีว่ามันภูมิใจ มันคอยมองสงบและไม่ต้องระแวดระวังเหมือนเดิมอีก บทบาทของผู้พิทักษ์ยังอยู่ แต่จากนี้คือผู้เฝ้าดูความรักเติบโตแทนความเจ็บปวด หลายสัปดาห์ผ่านไป ความกลัวที่เคยถ่วงหัวใจแอนนาเหมือนส้มหือมา เริ่มคลายลงทีละข้อ เธอเริ่มออกไปเดินเล่นในเมือง นั่งจิบกาแฟในคาเฟ่เล็กๆตรงมุมถนน ยิ้มให้ผู้คนและสิ่งสำคัญที่สุดคือ เธอยิ้มให้ตัวเอง คืนหนึ่งหิมะตกบางเบาราวกับท้องฟ้าค่อยๆปล่อยอดีตลงมา เอลิน่านั่งลูบหัวโบที่วางคางบนตักเธอ เสียงไฟแตกเปรี้ยจากเตาทำให้บรรยากาศอบอุ่นตรึงใจ เธอก้มลงกระซิบช้าๆราวกับบอกความลับที่มีเพียงเขาเท่านั้นจะเข้าใจ ขอบคุณที่ไม่เคยทิ้งครอบครัวของเรา โบไม่ได้ตอบด้วยคำพูด แต่มันเงยหน้ามองดวงตาใสเหมือนแสงดาว และวางอุ้งเท้าไว้บนหัวเข่าเธออย่างแผ่วเบา เพียงเท่านั้นก็เหมือนคำตอบที่ชัดเจนกว่าคำพูดใด เรื่องราวของหญิงอเมริกันวัยกลางคนและสุนัขของเธอ ไม่ได้เป็นเพียงเรื่องของความกลัวหรือการหลบหนี แต่มันคือเรื่องของการรอคอยยาวนานที่สิ้นสุดลงด้วยการกลับมา ของสายใยเลือดเนื้อ ของหัวใจสองดวงที่เคยไกลกันจนเหมือนคนละโลก แต่ยังหากันเจอในที่สุด เพราะแม้คืนจะมืดแค่ไหน แสงไฟจากบ้านหลังนี้ยังอบอุ่น และแม้ชีวิตจะโหดร้ายเพียงใด หมาขนทองตัวหนึ่งก็ยังเดินเคียงข้างไม่เคยหายไป บ้านหลังเดิมไม่เปลี่ยน แต่หัวใจของพวกเธอไม่เหมือนเมื่อก่อนอีกต่อไป เพราะวันนี้ ที่นี่ไม่ใช่บ้านที่มีเพียงความเงียบ แต่เป็นบ้านที่มีความรักความผูกพันและการให้อภัย ที่ทำให้รอยแผลในอดีตค่อยๆ จางหายไปเหมือนหิมะบนหลังคาในฤดูใบไม้ผลิ และสุดท้าย บางทีความอบอุ่นที่สุดในโลก อาจไม่ใช่เตาไฟหรือแสงแดด แต่อาจเป็นสุนัขหนึ่งตัว และครอบครัวที่กลับมารวมกันอีกครั้ง พระจันทร์เสี้ยวส่องแสงแวววาว